ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงานกับแพรวนะคะ
ใช่ค่ะก็อันนี้เหมือนจะเป็นครั้งที่สองของพี่ฟรีนเพราะว่าครั้งก่อนไม่ได้มาก็ดีใจค่ะได้เป็นส่วนหนึ่งที่มอบโอกาสให้กับทุกๆคน
ใช่
อ่าพูดพูดถึงเคล็ดลับของแต่ละคนหน่อยซิแบบว่าเอาเบคดีกว่าตอนนี้ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่เลยเราแบบเวลายัง
เคล็ดลับในการ balance ชีวิตเหรอคะ
ใช่
ก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้ค่ะคือเราจะต้อง make sure ว่า life balance ของเราดีทั้งการ have fun working exercise คือทุกอย่างจะต้องครบหมดเลยจะได้ทั้ง mental กับ physical health มันดีจริงๆเพราะว่ามันสำคัญจริงๆค่ะ
พี่ฟรีนล่ะคะ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็พยายาม balance ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มออกกำลังกายเริ่มทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็พยายามนอนให้ได้เยอะๆค่ะแล้วก็จริงๆการทำงานหนักก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าก็ต้องหาเรื่องที่แบบว่าผ่อนคลายผ่อนคลายให้ตัวเองด้วยค่ะ
พี่น้ำล่ะ
ก็เอ่อช่วงนี้ก็คือพยายาม balance ชีวิตให้ให้ดีขึ้นค่ะก็เอ่อจากที่เป็นคนนอนดึกก็ตอนนี้ก็พยายามนอนให้เร็วขึ้นทานอาหารมีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็แบบเออเต็มที่กับงานเวลาสนุกก็สนุกแต่เวลาทำงานก็คือเต็มที่ตั้งใจค่ะ
yeah
อ่ะพูดถึงคิวงานที่แน่นของทั้งสามสาวบ้างเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เราแบบว่ามีอีเวนต์มีงานอะไรยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากผู้ฟรีนเบคก่อน
ใช่ จริงๆเราก็ทำงานกันทุกวันเนาะใช่ไหมแล้วก็มีอีเวนต์บ้างถ่ายนิตยสารบ้างเออเดี๋ยวจะเริ่มเวิร์กช็อป
ใช่ใช่ค่ะ เอ่อหนัง
หนังค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ก็หลักๆพวกเราก็น่าจะเป็น world tour แหละเนาะที่แบบว่าต้องบินต่างประเทศบ่อยๆใช่ค่ะช่วงนี้
Yeah
ค่ะของหนูก็เป็นเอ่อมี world tour กับน้องๆแล้วก็มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปแล้วก็ตอนนี้ถ่ายซีรีส์อยู่ค่ะเรื่องหนึ่งใช่
เตรียมเตรียมตัวสำหรับ World Tour ยังไงบ้างอะไรนะคะ
เตรียมตัวสำหรับ
เตรียมตัวสำหรับ World Tour ยังไงบ้าง
World Tour
อ๋อจริงๆเราคุยกันเรื่องเรื่อง costume เป็นหลัก
ใช
Yeah
เนาะแบบว่าอยากให้แต่ละที่แบบตื่นตาตื่นใจกับ
่ ใช
ใช
สิ่งที่เราพา
่
่เปลี่ยนลุค
ไปทุกๆวันใช่ใช่ใช่เพราะว่าคือเหมือนโชว์ก็จะเป็น
ใช่
step เดิมแหละ
ใช่เซตเซตที่เพลงจะเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ แต่ว่าสิ่งที่มันอยากให้ว้าวขึ้นก็น่าจะเป็น costume ใช่แล้วก็เตรียมความพร้อมกันอยู่แล้วใช่
แต่ว่าเรื่องสภาพ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
งั้นอย่างนั้นขอมาพูดถึง part เดี่ยวของแต่ละคนบ้างตอนนี้อ่ะเริ่มจากพี่น้ำก่อน
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับซิงเกิลแรกในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็กระแสตอบรับก็โอเคเลย ตอนนี้ยอดวิวก็ประมาณสองแสนนิดๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบหลายๆคนก็พูดว่าแบบเอ้ยเพลงดีเพลงแบบติดหู
อืม
ใช่ค่ะก็โอเคเลยสำหรับเพลงซิงเกิลแรกของตัวเองในชีวิต
ค่ะคราวที่แล้วแบบว่าพี่น้ำกับเบกกี้ก็มาบนที่งานแพรวนะรอบนี้ลองสักทีดีไหมแบบแบบจะกลับไปร้านแตก
บนหนอโอ้ยให้แล้วเห่เราบ่นว่าอะไรนะ
ใช
เต้นเต้นเต้น
นั่นน่ะสิ
อ๋อเต้นใช่ไหม
อ๋อแล้วหนูก็เต้นจริงปะใช่หนูก็เต้นจริง
แล้วหนูก็เต้นจริง
ล้านวิวยังไงล้านวิวจะเอาฟรีนเบคมาเต้นด้วยไหม
ก็ ได
อ๋อ้
ทำได้ไหมสองคนนี้
ทำเรื่องขอคิวด้วยนะ
ทำได้ทำได้
ทำได้ใช่ไหมโอเค
แต่เต้นไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไรก็ถ้าสมมติว่า
อ๋อใช่
เอ็ม วี เพลงพี่นำล้านวิวก็เดี๋ยวจะเอาฟรีนเบคมาเต้น
อ๋
เออ
ด้วย
อ
ยังไงคะน้องๆโอเคไหม
ได้อยู่
แน่นอน
เอ้
แล้วร้าน
แน่นอน
ย
วิวต้องมาร้านวิวต้องมิ
เล ศ
เอ
า
เก่งมากช่วยขายของ
อที่นี่ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะป้ายนี้ศักดิ์สิทธิ์
สาธุสาธุสาธุ
มูแล้วเหรอ
มูแล้ว
มูเลย
เฮ้ยแต่ครั้งที่แล้วจริงนะ
อ่ะก็มาถึง part ของน้องเบคบ้างเจ็ดสิบล้าน
เออใช่ไหมคะจริง
โหก็เกินคาดเกินคาดสุดๆค่ะไม่ไม่คิดว่าจะถึง
แล้ว
แล้วก็คือตอนนี้ก็ลุ้นกับพี่ๆใน แอล โอ แอล ทุกคนเลยค่ะว่าแบบจะไปจะไปถึงไหนค่ะคือ
ร้อยแน่
ร้อย
ร้อยร้อย
ร้อยแน
หรอ
คือต้องร้อย่อยู่แล้ว
ล้าน
ร้อยแน่
ใช่หนูก็บอกน้องว่าแบบยังไงก็ร้อย
ใช่ยังไงก็ร้อยอย่ากังวล
ก็ถ้าร้อยก็ก็ดีมากๆค่ะ
ก็ดีค่ะ
อืม
อ่างั้นก็อ้อนแฟนๆหน่อยไหมน้องเบค
อ่าถ้าเอ่มยังไม่ได้ดูก็ไปดูเยอะๆนะคะเอ่ออาจจะดูแล้วรอบนึงแต่ก็ไปดูอีกรอบอย่างที่หนูบอกดูนะโมรอบนึงดูแมวรอบนึง <laughs> ดูเนื้อเรื่องรอบนึงดูครอบครัวรอบนึงแบบดูเพลงรอบนึงมันมีหลายๆอย่างค่ะ
อ่า
ไปดูกันเยอะๆนะ
อ่าสุดท้ายมาถึงที่ฟรีล่าสุดกับ photo concept งานวันเกิดที่ปล่อยออกมา
อ๋อค่ะ
สวยไหมคะ
สว
สวย
ย
ก็ติดปีกไปเลย
บัต ฟลาย
ติดปีกไปเลย butterfly
บินมาเลยใช่ก็จริงๆตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นคอนเซปต์แล้วก็เป็นตัวที่แบบบ่งบอกตัวเองได้ได้ได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่านี่ก็เป็นคนที่แบบช่วยกันคิดกับพี่ๆทีมงานด้วยในทุกๆ
อืม
part การทำงานเลยตั้งแต่ออกแบบหรือว่าเออรวมถึงเพลงที่จะใช้ในในในคอนเสิร์ตด้วยค่ะก็เดี๋ยวน่าจะวันที่สิบแปดน่าจะมีคอนเซปต์ที่สองออกมาก็อยากให้รอติดตามค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอกดบัตรกันนะคะทุกคน
เรียกได้ว่าปีนี้ยิ่งใหญ่เลยนะคะ
อุ้ยยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ค่ะตอนแรกอะหนูหนูก็ไปอ่านในทวิตว่าแบบเออแฟนๆอยากได้แบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ไม่คิดว่าทางค่ายจะจัดให้ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> แต่ก็ต้อง
แต่
ทำได
ใช่ต้องต้องต้องลองลองดูว่าบัตรจะหมดหรือเปล่าค่ะ
้ หมดค่ะหมดหม้ดภายใน
หมดอยู่แล ว
แต่หลายคนก็พูดว่ายิ่งน้องบอกว่ายิ่งใหญ่แต่แฟนๆก็ยังพูดว่าเอ้ยจะพอสำหรับ
หนึ่งวิ
จริงเหรอ
แฟนๆพี่ฟรีนหรือเปล่า
หนูยังคิดอยู่เลยว่าแบบมันเยอะมากแล้วนะคะหกพันกว่าที่นั่งเยอะเยอะมากหนูก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็อ่าอยากเตรียมโชว์ให้มาออกแบบออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย
แล้วในงานวันเกิดปีนี้จะมีแบบมีคิวสูงขึ้นไปโชว์ด้วยหรือเปล่าคะ
มี guest ค่ะรับเชิญที่หนูว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นไปกับหนูแหละใช่ค่ะนอกนอกจากพี่ๆในค่ายแล้วก็ยังมีพี่ๆนอกค่ายด้วย
ว้าว
แปลว่าคิวสูงตรงนี้ก็ได้ไปใช่ไหม
ได้ไปหมดเลยได้ไปอยู่แล้ว
เออ
ต้องไปเล่นตลกกันไง
ต้องไปเล่นตลกอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อจะมีโชว์อีกแล้วเหรอ
ใช่มันมันมันอยู่บนเวทีมันก็ต้องจอยๆกันอยู่แล้วไงอ่
โชว์ตลก ใช
อ่
่
า
าอ่าสุดท้ายแล้วให้ทั้งสามคนฝาก
ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามได้ที่ Idol Factory ใช่ค่ะทุกๆช่องทางเลยค่ะ
Idol Factory ค่ะ
พี่น้ำฝากเพลงอีกสักรอบหนึงค่ะ
ก็ฝากเพลงรักต้องมูด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งล้านวิวไม่ใช่หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้าน
หนึ่งล้าน วิวก็เดี๋ยวเจอเลยฟรีนเบคเต้นด้วย
เอ
อ่าได
ม่วนแน
อ
้
่
ได้ค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
อ่าโอเค
อ่ะเบกซี่
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอคำถามหนึ่งทิ้งท้ายวันนี้น้องเบคแต่งตัวเซ็กซี่ไหมคะพี่ฟี
ฮะ หนูเป็นคนเลือกชุดให้เอง
ใช่
ว้า
พี่ฟีเลือก
ว
ใช่คือเออชุดชุดทุกชุดเดี๋ยวนี้จะแบบเป็นคนเลือกกันเองใช่แล้ว
ให้ อืม
ใช่ค่ะ
ก็นี่นี่จะจะมองถึงความเหมาะสมในแต่ละชุดในแต่ละงานใช่ว่าแบบ
ว่าใคร
ยับ
ว่าแบบอย่างพี่น้ำควรใส่ชุดนี้อะไรอย่างนี้
เนี่ย วันนี้ชุดชุดนี้ก็ฟรีนเลือกให
เราสวยม้าก
ใช่ แล้วแล้วคือทุกๆชุดคือจะเหมาะกับสรีระของแต่ละคน่
ใช
ใช่ค่ะก็อยากให้แบบทุกคนออกมาสวยที่สุดในฉบับของตัวเอง
โอเคขอบคุณค่ะ